น้ำไหล เสียงอะไร
พันวะ พันวะ ดูข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง
ไหน
ข้างล่าง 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 จัว จัว
เฮ้ย
จัว จัวมานั่นนะ นั่นนะ เดี๋ยวจะซูมดู นั่นนะ เปิดไฟดิ เปิดไฟดิ
ว้าว ดูดิ มันคืออย่างนะ
มันคือ ใครวะ
ไม่รู้ดิ เรามาเข้าป่าดึกขนาดนี้จะมีอีกเหรอ
ไม่รู้ว่าใครวะ ใครมานั่งเล่นอยู่บริเวณนี้วะ
หนู
ใครวะ
ไม่ตอบรับเลย
จะหนีไปไหนเล่า ไปไหน
อยู่ที่เป็นเพื่อน อยู่ข้างหลัง
จะหนีดิ มันไม่มีอะไรหรอก สวัสดี โอ้ ลองทักดู ไอ้เงานะก็ยังมีนะ มันมาโผล่ได้ไงวะ เดินไปรอบๆ แล้ว
เราก็เดินหลายรอบดู
เอาไง
รอบไป
ไป ลองเดินเข้าไปดูดิ เดินฝั่งเนี้ย ลองไปดู ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ป้าน้าอาทุกคน รวมทั้ง PSC ด้วยครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีครับผม ซึ่งที่ตรงนี้มันเป็นที่ประวัติที่มาที่ไปทุกคน ซึ่งเป็นแคมป์ก่อสร้างมานานแล้ว ซึ่งจะมีพวกพม่าหรือว่าพวกที่หลบหนีเข้าเมืองแล้วก็มาทำงานในสายก่อสร้างเนี่ย และซึ่งจะมีลูกของเขาเป็นเด็กทารกที่กำลังคลอดมาใหม่ๆ แล้วก็ซึ่งเกิดวันใดวันหนึ่งตำรวจเข้ามาแล้วก็เขาอพยพหนี แล้วก็ซึ่งลูกเขานั้นเสียชีวิตบริเวณที่ตรงนี้ แล้วก็เป็นที่ตรงนี้แคมป์ก่อสร้างมีแคมป์นั้น แล้วก็รู้สึกว่าผมเคยมาหลายครั้งก็เฮี้ยนมากนะทุกคน มาทีไรก็เจอนะ แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะเจอหรือว่าเป็นแคมป์ก่อสร้างสมัย 30 กว่าปีนะทุกคน ตอนนี้ก็เมื่อสมัย 30 กว่าปี ผมก็น่าจะอายุประมาณ 8 ขวบ 9 ขวบนั่นแหละนะทุกคน น่าจะนานพอสมควรแล้ว 30 กว่าปีนะ และในค่ำคืนนี้ทุกคนผมก็ไม่ได้มาคนเดียว ได้มาอีกท่านหนึ่งคือว่าพันหว่างครับทุกคนนี่
ครับ สวัสดีครับ สำหรับคืนนี้ผมก็มากับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีนะครับ แต่ว่าคืนนี้ที่อาจารย์ดุงเขาพูดไปแล้ว มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ปู่ย่าตายายเขาก็เล่ามาแล้วว่าเราจะมาพิสูจน์ว่าเด็กเนี่ยมันจะที่เขาหนีมาแล้วก็ มาคลอดแล้วเสียชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ คือว่าเราจะมา ดูว่าคืนนี้มีจริงไม่จริงเดี๋ยวเราติดตามไปกันดูกันเลยนะครับ
ครับผมเพราะที่ตรงนี้ทุกคนครับผม
ครับ
ผมเคยมากับพันหวังรอบนึงนะทุกคนน่าจะเคยมารอบนึงจำได้ไม่นานเลยนะผ่านเกือบ
ใช่ มานานแล้ว
5-6 เดือนหรือเปล่าเพราะผมขึ้นไปนอนข้างบนอย่างกับมีลูกผมกับลูกพันหวังมันเรียกผมอะพอผมจะลงไปเนี่ยแล้วก็ ไม่เจออะไรนะอย่างกับมีอะไรมันเรียกเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่า ต้องมีอะไรหลอกล่อเราแล้วก็ที่ตรงนี้รู้สึกว่าเฮียนมันเป็นกลางป่าเลยนะทุกคนซึ่งตอนนี้ มันเงียบแล้วก็แบบว่าไม่มีใคร เดินไปเดินมาแล้วก็มาเป็นพูดได้คำเดียวถ้าแถวหมู่บ้านพวกผมเนี่ยเขาจะเรียกว่า อะไรนะก่อสร้างร้าง
ใช่
แล้วก็ในป่ากลางป่านะทุกคนเอาอย่างนี้
ครับผม
ที่มาที่ไปก็มาคุยเนี่ยทุกคนผมก็ไม่อยากจะคุยเยอะนะผมอยากจะพิสูจน์เยอะแล้วเพราะตอนนี้ก็ ประมาณ4เกือบ5 ทุ่มนะทุกคนอยากจะพิสูจน์เยอะแล้วเราก็เดินมาก็เหนื่อยแล้วก็ตอนนี้ก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไป
ครับผม
ก็แล้วครับทุกคนตอนนี้ซึ่ง มาเป็นทางแบบ เราก็เดินมาฝั่งนี้นะทุกคน ก่อนจะมาถึงมาเป็น แคมป์ก่อนคนงานก่อสร้างนะ ตอนนี้ผมให้พันว่าง นำไปดูดิว่าใจเขาจะถึงเกินร้อยหรือเปล่านะเราจะให้ตีห่างกับเขาไปก่อนนะ ถ้าเราปิดไฟนี่เขาจะเผาวาหรือเปล่า ให้พันว่างนำไปก่อนทุกคน อุ้ยอะไร คนพันวางตามหาอยู่นะ รู้สึกว่าทางซ้ายไม่ใช่หรอพันวางเออนั่นแหละซ้ายนู่นน่ะ นั่นแหละ เคยมาครั้งหนึ่งทำไมมันโล่งอย่างนี้วะ <coughs> โอ้สมัยก่อนทุกคน สมัยก่อนน่าจะเป็นน้ำปลาอะไรก็ไม่รู้นะ สมัยก่อสร้าง เขามันทำก่อสร้าง ให้พันวันบินเดียวกันนะทุกคน ผ่านวังไม่กล้าเดินทุกคน รอลุ้นว่าเขาจะกล้าไปหรือวะ <laughs> ผ่านวังเขารู้สึกเขาจะกลัวว่าผมไม่เดินไปเขาอยู่นิ่งเลยนะ ว่าไงพันวัง
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ ต้องรออาจารย์ดุ้งนะครับ คือว่า
ว่าไงพันวังนู้น
ถ้ามาใกล้ๆผมผมกลัว
มันอยู่ฝั่งนู้นเจอแทงยัง
อยู่ไหน
เดินไปไหนล่ะ โอ้โหมันโล่งมากเลยทุกคน นู่นนะแทงอยู่นู่นนะเจอแล้ว เราจะลองปิดไฟสังเกตดูพันวังก่อนนะทุกคน ให้พันวังนำหน้าไปก่อนนะ ดูดิใจเกินร้อยไหมทุกคน เขาไม่กล้าเดินแล้วทุกคน
คือว่ากล้องเขาไม่ค่อยชัดนะครับ
ลองให้พันวังนำหน้าไปก่อนนะ พันวังก็นำไปแล้วทุกคน อะไร <laughs> กลัวอะไร ใจเย็น
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ ไม่ฟังอาจารย์ดูแล้ว
อยากจะให้ใจเกินร้อยมันต้องบินเดียว มันต้องกล้าท้าพิสูจน์ อะไรอยู่ข้างบนนู่นน่ะเจอเปล่า เจออะไรอยู่ข้างบนเปล่า อะไรอ่ะ
ธรรมดา
อะไรนะ
ธรรมดา
พันวังบอกว่าทำมัน
ไอ้เขาพูดถึงใช่ป่ะ ที่เขาพูดถึงอ่ะ
เนี่ยไอ้แทงน้ำเนี่ย มันเป็นแคมป์ก่อสร้างแล้วผมมาลาดตระเวนดูหลายทีแล้วนะไม่เคยเจอมีบ้านนะทุกคน แล้วก็ยังกับมีเสียงน้ำมันไม่รู้มันมาจากไหน ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกนะ แต่ก็ไม่เป็นไร คืนนี้ขอให้ เราให้พันวังบินเดียวก็แล้วกัน
เดียวไม่ได้รอต้องรออาจารย์ดูก่อน ถามว่าก็ไม่กล้าไปคนเดียวนะครับคือว่าถ้ามาก็ ต้องห่วงก็คุณร่วมตายครับ
พันวัง
ไม่งั้นก็คอขาดด้วยกัน
ยังกับเป็นรูปเงาผู้หญิงวะเฮ้ย พันวัง
ฮะ
ยังกับมันเป็นรูปเงาผู้หญิงหรือไงวะนะหรือว่ามันเป็นอะไรวะ ยังเป็นเงารูปผู้หญิงนั่นน่ะ เจอไหมนั่นน่ะ ใช่ไหม พันวังกลัวละ <laughs> อะไร
คุณไหน
นั่นไง
เอาดีๆมึงให้กูไปข้างหน้าแล้วก็กู
จะเป็นรูป <laughs> อย่างกับเป็นเงาผู้หญิง ใช่ปะ ทุกคนเนี่ยเจาะจงมันคืออะไรนะ
ดินไม้ไผ่ใบไม้ไผ่
นี่นะทุกคน มันเป็นรูปปั้นผู้หญิงหรือว่าอะไรสักอย่างนะ
ไม่รู้ดิมองไม่ชัดด้วย มันเป็นงู
ปานวังบอก ไม่ต้องวิ่งออกไป กลัวแล้วล่ะ
มึงไปข้างหน้าเลยกูไม่ไปแล้ว
<laughs>
กูไม่ไปแล้ว
อย่าไปกลัว เราไม่ได้มาลบหลู่ให้ลงมาถ่ายดู แล้วก็เห็นใจดวงวิญญาณเด็กน้อยนะ ถามว่าน่ากลัวไหมทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั่นนะ ใครเอา
ถ้าเจอแล้วงวดเนี้ย ไอ้งวดรางวัลที่หนึ่งเนี่ยขอรางวัลที่หนึ่งตรงเลยได้ไหมไม่เยอะหรอกแค่ตามตัวก็พอ
จะขอเด็กน้อยเด็กน้อยก็ไม่รู้อะไรทุกคน แล้วก็ ถ้าเรามีบุญวาสนาซึ่งกันและกันก็ ลองอ้อมไปดูฝั่งนู้นดิเจออะไรวะ เราจะให้พัน
มึงไปกูเหรอ
ไปคนเดียวพอจะไปอะไรหลายคนล่ะ
มันก็ให้ใจแว่วแว่ว
อ้อมไปดูอะ เนี่ยอ้อมตรงเนี้ย
ทุกคนตอนนี้ก็อาจารย์ดูให้ผมมาคนเดียวฮะ ทำข้าง
ให้พันวางไปฝั่งนู้นทุกคน เสียงอะไร พันวาง พันวาง
กำลังส่งดูว่าอยู่ฝั่งไหน
จะเอ๊ะเจออะไรวะ เสียงมันมีน้ำอ่ะพันวาง เสียงข้างในวะ
มันก็ไม่มีอะไรก็ไข่นะ
มาฟังเสียงดิ เสียงเหมือนอยู่ในห้อง อะกระจุ โอ้ยโอ้ ขวดไว้คนมาโอ้โหตุ๊กแกไม่ตัวเบลเลอร์เลย ฮ่าเอ้ยกูคิดว่า เอาซะแล้วเฮ้ยมันเป็นรูปปั้นอะไรวะ มันเป็นของเล่นของเด็กหรือวะ เฮ้ย
คือยังวะ เฮ้ย
มันเป็นรูปปั้นอะไรวะ
อันนี้ของโบราณหรือเปล่าวะ
ไหน
เนี่ย อะไรมันเละเทะขนาดนี้วะ
นานแล้วแคมป์คนงานก่อสร้างไง
อ๋อ
ไป มีรูปปั้นอะไรไม่รู้
ไปไปไปมันมีอะไรเนี่ย
เนี่ย เสียงอะไรวะกุกกุกกุก
อาจารย์ไม่ถึงจะช่วยพูดเลย
ไปไหน เนี่ยมันเป็นต้นสายวะ
ไปสายเนี่ย โอ้
อะไร
น่ากลัวนะเนี่ย เจ้าที่เจ้าทางก่อน
คงไม่มีอะไรแล้วมั้งพันหว่าง
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เก่งแล้วอาจารย์ดู เสียงน้ำไหล
พันหว่าง พันหว่าง ดูข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง
ไหน
ข้างล่าง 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 ชัวร์ ชัวร์
เฮ้ย
ชัวร์ ใช่ไหมนั่นน่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวจะซูมดู นั่นน่ะ เปิดไฟดิ เปิดไฟดิ
ว้าว ดูดิ มันคืออีหยังนะ
ใครวะ
ไม่รู้ดิ เรามาเข้าป่าดึกขนาดนี้จะมีอีกเหรอ
ไม่รู้ว่าใครวะ ใครมานั่งเล่นอยู่บริเวณนี้วะ
หนู
ใครวะ
ไม่ตอบรับเลย
จะหนีไปไหนเล่า ไปไหน
อยู่ที่เป็นเพื่อน อยู่ข้างหลัง
จะหนีดิ มันไม่มีอะไรหรอก สวัสดี โห ลองทักดู ไอ้เงานั้นก็ยังมีนะ
แม่ มันเริ่มนะ
นั่นมันโผล่ได้ไงวะ เดินไปรอบๆ แล้ว
เราก็เดินหลายรอบด้วย
เอาไง
รอบไป
ไป ลองเดินเข้าไปดูดิ เดินฝั่งเนี้ย ลองไปดู เดินช้าๆ ให้พันหว่างไปแล้วนะ ไม่ต้องหนีหรอก เจอเปล่า พันหว่าง ฮะ นี่ไง ก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมดู ไม่เจอเหรอ นั่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละ เอาเฮ้ย ใช่เหรอ ทุกคนเนี่ยนะ พันหว่างไปแล้วไม่เจอ เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะ พันหว่าง อะไรไม่เจอได้ไง มันก็ยังอยู่บนต้นไม้ดู เอ้ย ยังอยู่ลง ไหนวะ เอาไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่มีใครอยู่เลย เอ้า เมื่อกี้เราเจอตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ไม่มี อาจารย์ดุ้งไม่มี เมื่อกี้เราเห็น เมื่อกี้ตรงนี้ เราอยู่ฝั่งนู้นตรงนี้นะ หายไปแล้ว ถึงก็หลอกกูดิ โอ้ ทุกคนตอนนี้ผม นี่แหละเจอนี่แหละ หายไปเลยไปตรงแก แทงมีไหมไม่มี เอาไงวะ
เมื่อกี้ตอนที่ ไปเมื่อกี้ก็นี่ฮะ เมื่อกี้ตอนที่เดินไปยังนั่งอยู่เลยดู ไปยังไงไม่เจอ
นี่แหละตรงนี้นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้
ไม่ใช่แล้วมั้ง มันจะไวขนาดนี้ถ้าเป็นคนนี่ มึงไปถึงตรงนั้นน่าจะเห็นนะ
อันนี้ไม่เจออะไรเลย ไปทางนู้น เงียบกิ๊บกลัวก็กลัวด้วย
สวัสดีครับ หนูเอ้ย ทำไม เขาบอกเด็กทารกทำไมตัวมันใหญ่แท้ หรือว่ามันไม่ใช่วะ หรือว่า แคมป์คนงานก่อสร้างนี่น่าจะมีคนเสียชีวิตเยอะนะ เขาต้องฝังอะไร
ใช่ใช่
ในทุนหรือว่าต้อง ฝังพวกเด็กหรือว่าอะไรเขาไม่มีที่ฝังหรือว่าเขาน่าจะแอบฝังสักที่หนึ่งทุกคน
ถ้าจะก่อสร้างเนี่ยมันน่าจะมีเสียชีวิตอยู่ พอดูแล สูงมากยาวมากมันต้องมีอุบัติเหตุอะไรตั้งอย่างนึงถึงต้องเสียชีวิตกันนะ
มันจะเจออยู่ตรงนั้น
นี่เจอเนี่ย หายไปเลย
นะ
เนี่ยตรงนี้
เงียบเลยว่ะพันเฮ้ย
เจ๋งเลยวะ
มามาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไปเข้าเดียวกันปะ
มามา จะไปสุดแน่ๆใจว่ามันคืออะไร
ตอนนี้ผม ทุกคน เสียงเงียบไปเลย ดู ดี
มดกัดขาเดินก่อนเลย อย่าไปกลัว
ที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอดูขึ้นมาดิ หายไปเลย โคตรบันไดเลย โคตรสุกเลย อะไรวะ
เดินฟังดูดิ มีคนมาแกล้งหรือเปล่า โอ้โหมันสูงมากเลย สวัสดีครับ พันวาน
ได้ยินได้ยิน ว่าไง
รู้สึกไม่เจออะไรเลยวะ เงียบวะ อยากจะไปพิสูจน์ไปเฮี้ยนๆอย่างเช่นป่าช้าอย่างเงี้ย
ยินนะ
มันคงไม่ค่อยเฮี้ยนเลย ทำไงดีวะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็กลับไปพักผ่อนนะ ไอ้ตรงที่เราค้างเมื่อกี้
เงียบเลยนะ
เมื่อกี้ก็เจออยู่นะ
เจอเมื่อกี้
มันจะดึกแล้วเนี่ยนี่เที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนแล้ว
ตีหนึ่งแล้วเนี่ย
ตีหนึ่งแล้ววายอยู่วะ
มาเมื่อกี้4 ทุ่มกว่าแล้วไปนู่นไปนี่ก็โอ้โห
ทุ่ม
พักใหญ่
ตกลงเรามาหาส่งอะไรเนี่ย ส่งดวงวิญญาณ แสดงว่ามีคนมาลบหลู่บ่อยหรือเปล่าหรือว่าอะไรสักอย่างปะ เดี๋ยวทุกคนเราจะ แอบหนีพันวังก่อนนะรู้สึกว่ามันไม่เขียนเดี๋ยวให้พันวัง ลองให้พันวังอย่างนี้นะ เขาเสี่ยงอยู่คนเดียวก่อนนะทุก คนเราจะไปแอบเขา ให้พันวังเสี่ยงอยู่คนเดียวนะทุกคน เราจะให้พันวังอยู่คนเดียว พิสูจน์ใจเขาหน่อยนะทุกคน ดูดิ ใจเขาเกินร้อยไหม เดี๋ยวเราจะปิดไฟฟัง ตอนนี้ทุกคนพันวัง เขายังไม่รู้นะว่าผมกลับมาแอบเขาแล้วนะ พันวาง เจออะไรเปล่า พันวาง พันวาง เฮ้ย พันวาง เอาเฮ้ย พันวาง เอาเฮ้ย อะไรวะ พันวาง ตอนนี้พันวางเงียบไป ไปไหนไม่รู้ พันวาง ฮะ อะไรวะ พันวางไปไหนวะ ฮะ เกิดเรื่องไม่ดีกับเขาหรือไงวะ อะไรดึงวะเฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย พันวางไปไหนวะ เฮ้ย พันวางไปไหนวะ เฮ้ย พันวาง เฮ้ย พันวางอย่ามาแกล้งกันอย่างนี้ดิเฮ้ย ฮะ พันวาง ไม่นั้นกูกลับแล้วมึง พันวาง พันวาง เฮ้ย นี่มันอะไรวะ อย่ามาแกล้งกันอย่างนี้นะเว้ย กลางป่าเนี่ย มันไม่ดีนะ พันวางเอ้ย อะไรวะ เออ ไม่น่าหนีกลับมันเลย ห่าเอ้ย พรานวาง อย่ามาแกล้งกันอย่างนี้นะ ไม่เอานะ เฮ้ย ไอ้วาง พรานวาง อ้าว นี่เดินมาตึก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 ตรงนี้ เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เหตุการณ์เริ่มจะตึงเลยนะ ผมแค่ลองใจเขา ผมแอบเขาอย่างนี้ยังกับมีอะไรบังตาผมหรือเปล่านะ พรานวางเอ้ย เออ ลอง ในกลางป่านี่แกล้งกันไม่ได้หรือไงวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่แห่งนี้ ถ้าลูกช้างลูกไม้ทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยขอขมาด้วยครับผม ผมไม่ได้ไปล่วงเกินนะครับผม จงเปิดทางให้กับพรานวางด้วยครับผม อย่ามาปิดตาบังตากันอย่างนี้เลยนะ พรานวาง เอาเฮ้ย ต้องกลับไปไกลนะ พรานวางนะ อย่ามาแกล้งกันอย่างนี้นะ พรานวางเอ้ย อะไรวะ เออ วางอย่ามาแกล้งกันอย่างนี้นะ ไม่เอานะ ไม่นั้นกลับเลยนะ พรานวาง อะไรวะ มาด้วยกัน โอ้โห เออ อย่ามาตลกเด้อ ไม่ได้ล้อเล่นนะ เอาจริงเลยนะ อะไรนักหนา อะไรวะ เดี๋ยวแม่งมาเผาดูนี่ทิ้งเลยมั้ง เหตุการณ์เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะ ผมรู้สึกต้องรีบตามหาพรานวางก่อนนะ พรานวางน่าจะเกิดอะไรไม่ดีกับตัวเขาแน่ๆ เลย ของคนดินอะไรไม่รู้ ก็สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกคน เข้ามาก็ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ในตอนนี้ผมต้องรีบตามหาพังวังก่อน ผมก็เป็นห่วงเขา ผมไม่น่าหนีเข้าไปหลบอยู่ข้างบนเลย ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะทำให้เป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ทุกคน ผมรู้สึกมันไม่เฮี้ยนแค่ผมหนีขึ้นไปข้างบนนิดเดียวนะทุกคน ผมเรียกเขาเลยหายไปเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปไหน ผมต้องขออนุญาตปิดกล้องทุกคนก่อนนะ ผมต้องรีบตามหาพันวังก่อน ผมต้องขอโทษพี่ FC ด้วยในค่ำคืนนี้ ไม่สามารถถ่ายต่อได้ ผมต้องตามหาพันวังก่อน ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาผมนี่คือกลับบ้านแล้วคือต้องโดนอะไรมากกว่านี้นะทุกคน ผมต้องรีบตามหาให้ด่วนที่สุด ผมจะตะโกน แล้วก็ผมจะพยายามหาคืนนี้ทั้งคืนก่อน เอานี้ ค่ำคืนนี้ผมต้องขอโทษพี่ FC ผมต้องปิดคลิปด่วนเลยนะ สวัสดีครับผม